และนี่คือวัดประจำรัชกาลที่ 6 และรัชกาลที่ 9 วัดบวรนิเวศวิหาร วัดแห่งนี้สถาปนาขึ้นโดยสมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาศักดิพลเสพกรมพระราชวังบวรสถานมงคลในรัชกาลที่ 3 วัดแห่งนี้สร้างแบบสถาปัตยกรรมไทยผสมจีน ภายในพระอุโบสถมีความพิเศษที่มีพระประธานสององค์คือ พระพุทธชินสีห์ซึ่งอยู่ด้านหน้า โดยอัญเชิญมาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารจังหวัดพิษณุโลก ราวปีพุทธศักราช 2373 ส่วนด้านหลังคือพระสุวรรณเขตซึ่งอัญเชิญมาจากวัดสะตะพานจังหวัดเพชรบุรี วัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้เคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชถึง 4 พระองค์ และเป็นที่ประทับขณะทรงพระผนวดของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้ที่ฐานของพระพุทธชินสีห์เป็นที่บรรจุพระบรมราชสรีรางคารของรัชกาลที่ 6 และรัชกาลที่ 9 อีกด้วย